สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับ บ่าวตุ้ยพามาเบิ่งบรรยากาศยามเย็น โอ้ สวัสดีจ้าไปใส่นี่
มาหาเด็กน้อย
หาใครอ่ะ โอ้ดาราซ่องข่อยตัวเขาเด็กที่สุดรู้เลยว่าใคร เอ้ยบอดหน่อยข่อย นี่ครับพี่น้อง ลำแพนตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง สวัสดีแม่โฮม โอ้ย บอที่มาไทยนะเพิ่นบัดยางไปทั้งนั้น <laughs> บอที่ไทย บอดหน่อยข่อยแล้ว <coughs> ลำแพน นี่ครับพี่น้อง อาจารย์สวัสดีครับ เอ้ย นี่ครับพี่น้อง คือขึ้นตัวยามซื้อไข่บ่มาเงียบกริบเป็นบ่ เอ้ยสวัสดีแม่หวาน
อ่า
ยอกหัก ลำแพนคนจว
เอาสวัสดีค่ะก่อน
ย
สวัสดีค่ะก่อน
เมื่อนั้นแม่ได้เห็นคลิปบ่ ส่องไงเพิ่นเพิ่นไปเต้นอยู่กับเอื้อยเพิ่นน่ะ เต้นค่าเดียวคนเบิ่งคนห้องอู้
ยังว่าเห็นน้อยๆเห็นหน่อยๆ
ไปเต้นอยู่ไสหมอกรุงเทพมั้งเนาะ
แม่น
ผมจะถ่ายถ่ายแป๊บเอออยู่นั่นไหม ระยองบ่ ระยองระยองระยองปวกแดง เต้นนิดเดียวคนเบิ่งเออหากระตื่นบ่แม่เนี่ย
ได้ยินแต่เสียงคนเฮียกันบ่ตื่นแต่โดนแล้ว
ผม
จ้าสวัสดีจ้าก่อน
บื้อ
โอ้ย เอายิ้มหวานก่อนเอายิ้มสวยก่อน เอายิ้มหวานก่อน
ผมมาหล่อนนะไปเห็นแม่แม่แม่เมื่อบ้านแม่เมื่อเลือกตั้ง
ค่ะ
เอฟซีให้มาถ่าย บอกว่ามาถ่ายอันลำแพนแน่ว่าซะ เอ้ยนี่ครับพี่น้อง หากระตื่นบ่
ตื่น
อ
ตื่นโดนแล้ว
แตะโดนแล้วตื่นแตะโดนแล้ว
ืม นี่ครับพี่น้องสุดงามงามเนี่ยแกหาถ่ายบ่ได้ครับบ่ให้เบิ่งเบิ่งครับ
เนี่ย บอก
เพราะว่ามันเป็นตาม กฎกติกา เอาบ่เคยถ่ายไปเบิ่งเนี่ย เพราะก่อนปิดเปิดฤดูกาลเขาบ่ถ่ายนะแม่ นี่ผมตามบอลหน่อยมาตัว
เอาสวัสดีค่ะก่อนเอายิ้มหวานก่อน เอายิ้มหวานก่อน เอายิ้มหวานก่อน
อันมื้อนั้นอันมื้อนั้นถ่ายเพิ่นเบิ่งอันที่ผมถ่ายมันน่ะคนเบิ่งเกือบแสนนะ ยอกหักนะแม่เอ้
<laughs>
เว้าได้แล้วบ่แม่นี่เริ่มเว้าได้แล้วบ่
ก็เว้าแน่ๆ
อืมอาจ้าว่าซั่นเอ้ามันเป็นตาแพงแท้นี่
ใช่ใช่ ใช่
อื
เฮียเล่นคัก
มเออ
พ่อ
แม่ปกติกับพวกผมบ่ทันมานี่เงียบกริบเลยบัดนี้ตอนนี้เงียบเลยบ่บรรยากาศ
แม่นเงียบ
อื
มื้อนี้คนหลายต้อง
ม คึกคื้นแล้ว
คึกคื้น
โอ้ยให้ได้หยุดนะแม่เอ้
เมียคัก
ยเขาบ่มีอันเลือกตั้งบ่ได้หยุดดอกมื้อนั้นน่ะโอ้โฮปีหน้าแฮ่งจังก็สร้างดอกว่าแต่มันได้เงินบ่เป็นหยังเมื่อยก็อดเอา
แม่น
เนี่ยพอดีเห็นนั่นเห็นแต่แวบๆมานี่เลยโอ้ยลำแพนทักทายหน่อยเร็วทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว
ทักทายหน่อยเอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
บางทีมื้อนั้นคืองึดจั่งใดมาไปเต้นคือเจ้าฮ้องน่ะเอื้อยเพิ่นเต้นแป๊ะตายไปโยกคราวเดียวโอ้ยคน
นั่งมักคือหยังนี่นะ ฟ้อนดีคัก
จ้าหยอกหากเร็วหยอกหากเร็ว
ใช้ใช้ ใช้ใช้ใช้ป่า
เพิ่นว่าปลาบ่นะ
ใช้ปลาเด็
อืม
หุ่นปลาบ่
แม่ปกติบ่มีไผนี่แม่พาย่างมานี่บ่แม่ก็พามาย่างเลาะจั่งนี้บ่
มา
อืมต้นหยังนี่
จำปีตัว
ป๊าด
ผมพร้อม
อืมโอ้ต้นจำปีนี่แม่หวานได้ปลูกผักบ่ล่ะผมบ่ได้ไปถ่ายเลยนะอ
มันปลูกบ่ทันืได้
มลำเพิน
มันหน้าฝนบ่งะมันบ่เกิด
เอ้ยนี่ครับพี่น้องคือแล้วบัดนี้พอใหญ่มาเรื่อยๆเบิ่งคือเอื้อยแล้วบัดนี้คือเอื้อยเริ่มคือเอื้อยไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้
น่าสนใจ
พอเพิ่นเพิ่นสนใจติ
อืม
อื
สนใจ
มพี่น้องเอ้ยงามงามผมบอกเลยว่าปีนี้อลังการครับงามปีนี้ครับบอกเลย
งาม มีแต่สุดงามๆแม่นสุดใหม่คัก
มีแต่สุดสีสดใสเนาะ โอ้ป๊าดตัวเนี้ยงามดีพี่น้องงามดีเอาไว้ถ้าเปิดฤดูกาลเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อแม่หวานยังว่าอลังการ
อลังการอีหลีเด้อ อลังการสุดมีแต่งามๆ
อลังการทั้งอลังการกระเป๋านำแล้ว <laughs> ผมว่าผมว่าสูตรอันเพลงหนึ่งบ่แม่นเป็นเป็นเพลงโซ่ละแสนหมดเลยผมว่าเนี่ย
พูดแล้ว
เอ้ยเอาง่ายๆพี่น้องงามดีผมบอกเลย ที่ผ่านมาก็ว่าคักแล้วมาปีนี้แฮ่งจังผมบอกเลยอาจ้าชุดสวยไหมคะสวยไหม
สวยสวย
สวยไหมคะ
สวย
ให้เพิ่นเว้าลาวหรือเว้าไทยล่ะนี่
จ้ะจะสิเว้าหยัง
ชุดสวยไหมคะชุดสวยไหมอืมครับ
ใส่สุดสวยดิใส่สุดสวย
โอ้งามดีพี่น้องมึงนะเต็มสุดแต่งามดี
โอ้นั่นสุดสวย
เอามาเด้อครับผู้ใดจะมาท่านมากกับฝากมาสมัครเด้อมันเต็มแล้วบ่นี่หนึ่งร้อยยี่สิบเด้อร้อยยี่สิบคนมาเลยเพิ่นรับหารถบัสพุ่นละเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นรับเป็นคนร้อยยี่สิบคนบ่ไหนปีนี้แม่เอ้ยแดนเซอร์สี่ร้อยบาทยังบ่พอหารถบัสพุ่นบัดนี้เอ
สวยค่ะ
อยังงามดีมึงเนี่ย
<laughs> เฮ้ยผู้หายมาถือไฟก็งามหมด
<laughs> แม่หวานมาผู้ให้มาถึงไฟงามเพิ่นแหละ
นี่แต่ นี่แต่ผู้งามๆเนาะ
เออ
โอ้ยไม่อยากเอาลูกอวดซื่อๆดอกแม่
<laughs>
อืม
เอา
อื
แม่น
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะเครื่องสำอางไหม
ม อันพูดเสือเขียวเสื้อสร้างนะยิ้มนะเด้อยิ้มนะย่านั่นหลาย <laughs> ส่วนเออนี่ครับพี่น้องเออยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อย
เอายิ้มหวานหน่อยเอายิ้มหวาน
เอาขึ้นเป็นตาหักสบานนี่
เอายิ้มหวานหน่อย
เพิ่นเป็นเคยเจ้าให้สายยาเสือยิ้มยากตัวพอสงกรานต์ตัวเนี่ยเอ้ยพี่น้องได้เห็นเต็มๆแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นเต็มๆแล้วมันนี่ดาราซองผมได้นี่บอสน้อยนี่น้องลำแพนนี่โอ้ยพี่น้องกินฮอดกินฮอดส่วนโอ้ยคือหอมใช่ไหม
หอมจ้ะ
อืม
ที่เราพี่คนเราไปใส่มาไล่
ก็ หอยมาไล่เนาะอ๋อหอมจังเลยค่ะหอมจริงๆอืม
น้ำมันแรงมันหอมดี
อืมนี่ครับพี่น้องมามารอบนี้มามาเป็นหมู่ไปหวานอันประมาณบ่กี่ชั่วโมงครับเดี๋ยวมื้อเช้าก็พากันออกเดินทางอีกคือเก่าแล้วจะประมาณวันที่นี่ครับเข้ามาวันที่สิบสาม
ยี่สิบสาม
เตรียมตัวมาตั้งเวทีเขาจะตั้งประมาณสิบสี่พวกผมก็สิขึ้นจอหยังไว้แล้วอยู่สนามกีฬากลางกันแหละคือว่ารอบนี้บอสเพิ่มงัวเป็นสามตัวไหม
สามตัวบ่
ครับมาเด้อพี่น้องเด้อจากตัวหนึ่งโมแมนแล้วตอนนี้เพิ่นเพิ่นไล่สดบอกมันนี่ว่าสามตัวครับป๊าดสะพองงัวกันเป็นแสนแหละพี่น้อง <laughs> อันในไล่สดแต่แจกตัวหนึ่งอันผู้มาหน้างานน่ะสองตัวทองกับสิบเซนคือเอาผู้ใดบ่สะดวกมากก็ร้อยห้าสิบเก้าบาทผู้ใดสะดวกมากกับบอสว่าให้มานอนนี่มากางเต็นท์กางอย่างนอนเลย เอฟ ซี ไงผู้ใดมาจากกรุงเทพกรุงไทยมาจากทางอื่นนะแม่
มาพี่ละติ
เออ
สะดวกสบายน้ำในฟืนไฟ
พูดครับ มารอบนี้อย่างที่ว่าครับมีแต่แนวก่อสร้างเท่านั้นก็ก่อสร้างโอ้ใส่เงินบ่แม่นหน่อยครับรอบนี้
ไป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 
เอ้ยให้พี่น้องเห็นเต็มๆเลยรอบนี้อ่ะพี่น้องครับวันนี้ผมสิได้ไปแล้วครับวันนี้เพราะว่าให้เห็นบอสหน่อยเต็มๆแล้ว เอฟ ซี คิดฮอดหลายเห็น เห็นเพิ่นเต้นมือนั่นแหละโอ้ยเต้นบ่เต้นบ่กี่นาทีเองนะนี่คนเบิ่งโอ้โหคนในหน้าเวทีน่ะห้องกรีดกรารน้ำเพิ่นเลยไหม
เฮ้ยเปิดเพลงให้นางฟัง
แม่เพิ่นบ่แม่เพิ่นไปยอกหากใส่แหน่กำลังสิยอกหากเพลงจบก่อนเพลงหนึ่งเขาน่ะพอพอเพิ่นร้องพอเพิ่นร้องกัน
นี่ล่ะ เอาเอายอกหักกระบาดเนาะเอายอกหักไหน
อยู่เวทีน่ะ ตึงตึงตึง
มันมีดนตรี
โอ้ยดนตรีเนาะ
ไม่มีดนตรี
นี่ครับพี่น้องอ่ะพี่น้องครับนี่ครับคลิปนี้ฝากโอ้ยยัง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 ตัวนี้เนาะนี่ครับบรรยากาศยังมาแรงกับประมาณนี้ครับส่วนแดนเซอร์เขาก็มานอนอยู่นี่ก็ได้ตัวแม่นี่เอ๊ะเอ๊ะเป็นห้องใหญ่เล่นบ่แม่เนี่ย ห้องยังนั่นนี่ ห้องนอน โอ้โห ฮะ โอ้พอสิใส่เตียงสองชั้นพะนะ อื
ใส่เตียงสองชั้น
ม อืม แบบทหารเลย แล้วมันดี
ไปไหนมาเอ่ย
ได้เท่าไหร่ได้จักเตียงเนี่ย
สิบสองเตียงก็ยี่สิบ
โอ้ยี่สิบสองคน ยี่สิบสองยี่สิบสี่คน ดอกจำปาหอมหอมนี่ครับ อ่ะหอมหอม เด็ดจากต้นมา หอมมาดีดอกจำปีมาหอมหอมมา
แล้วก็เป็นจังอยู่
เนาะจำปาเป็นตายูดีได้ไหม
นี่เรากลับมาบ่ไปจักมือวะ
<laughs> มันจะถามมาจากมือไปเป็นเดือน
นี่ว่า
พวกผมไปเป็นเดือน
สวัสดีค่ะน้องค่ะ
เอ้ ย
ยา
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้ายังพอไหมครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ ได้เห็นแล้วครับเนาะผู้ใดบ่สะดวกมาเมื่อเป็นฤดูกาลนี่ก็มาเลยครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับแจกงัวสามตัวเลยครับผู้ใดสะดวกมากก็มาครับนี่ครับนี่ วางอยู่วางเศร้าบื้อดอก คือคืนครับเอ้า ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ